สวัสดีครับพบกับช่อง front Gay ray Channel วันนี้นะครับฟอนก็จะมา unbox เนาะ เป็นของ Blackpink เหมือนเดิม เพราะว่า อยู่หน้าตัว Blackpink เนาะ ก็เอาอัน อันแรกก่อน อันแรกก็คือเพิ่งได้มา แต่ว่ามันเป็นสิ่งของที่ว่ามีนานแล้วแหละ ตั้งแต่เพลง How You Like That นะครับ ซึ่งฟอนต์อะชอบเข้าไปที่ วาย จี Select เนาะ ไปในเว็บอะ แล้วก็ ของไทยนะพอฟอนต์อะสั่งจากที่นี่ฟอนต์รู้สึกว่ามันสั่งง่าย ฟอนต์ก็เลยจะสั่งจากที่นี่ แล้วฟอนต์ก็ชอบไปเลื่อนเลื่อนดูว่ามันมีของ Blackpink อะไรที่แบบว่ามันชอบหลุดมาว่า ตอนแรกมันจะขึ้นโซใช่ไหมโซเอาอะแล้วก็อยู่ๆเอ้ย เปิด อยู่ๆมันขึ้นเปิด อ่ะ ฟอนต์เจออันนี้ อ่ะ ฟอนต์ก็ได้มา อันนี้เป็นโปสเตอร์นะครับ เดี๋ยวดี มันจะ feel อันเนี้ยมัน feel เนี้ยมันจะเป็นแบบกระดาษเลยนะ แบบกระดาษเป็นจ่าๆเลย นี่ แล้วคือ มันสวยมาก คือชอบลุคนี้ของน้องลิซ่ามากนะ แต่ประเด็นคือเราต้องเลือก อย่างใดอย่างหนึ่งจ้า สมมติว่าเราจะเอาหน้านี้ อีกหน้าหนึ่งก็จะต้องโดนปิดอย่างเงี้ย ก็ แต่ส่วนมากก็ยังอยู่ในม้วนนะ เพราะว่ายังไม่ได้เอาไป ใส่กรอบเลยอะ เพราะว่าไม่อยากเจาะผนังอะ ถ้าเจาะผนังแล้วแขวนใช่ไหม เออ มันต้องทำอย่างนั้นเนาะ แต่ว่าเจาะไม่เป็นไง เจาะผนังไม่เป็นอะ เจาะปูนอะ ไม่อยากจ้างช่าง ก็เลย ยัง เสร็จ เรามาดูของข้างในเลย ลุ้น อันนั้นเป็นสุ่มนะ เราจะดูว่าเราได้น้องลิซ่าไหม อันแรก เติบ อ่ะ อันนี้รวม อันนี้เป็นเหมือน feel แบบโปสการ์ดนะ texture ก็คือตรงซีสาวจะนูน มีเลื่อมๆชุด How You Like That เห็นไหม How You Like That แต่สุ่มอันนี้เหมือนจะเห็นว่าเป็นพี่จีซูจากที่เห็นผ่าน bubble นะ แต่ว่าไม่ได้สังเกต แต่ว่าคิดว่าอาจจะมีเป็นมีสิทธิ์เป็นพี่จีซูสูง จริงและ อันนี้ก็คือว่าสุ่มนะ มีสิบหกใบ จะได้พี่จีซู มีสิบหกหรือว่ามีแปดใบเนี่ยแหละ ก็คือเหมือนอย่างละสองคนนะ ดูดิ ได้พี่ซูจ้า ไม่ได้น้องลิซ่าจ้า อันนี้คืออะไรไม่รู้ ตึ๊บ เป็น ticket เป็น ticket นะครับ ของ How You Like That ไปแลกอะไรได้ปะเนี่ย จะบอกนะว่าของแถมมีแค่นี้ หรือว่าอยู่ในนี้ นี่ มันเป็น photobook นะครับ แต่ฟอนก็ซีลออก ก็ต้องเอาออก เป็น photobook อุ้ยแต่เหมือนจะมีของแถมข้างใน ไม่อยากรู้เลย เดี๋ยวดูของแถมก่อน อ้ายเห็นแล้ว เซ็ง <laughs> อุตส่าห์จะลุ้น แต่เอานี้ก่อนนะ ไม่ดูไม่ดู อ่ะ อันนี้เห็นก่อนไง เพราะว่ามันแบบแบบเป็นพี่จีซูจ้ะ ได้พี่จีซูอีกแล้ว ข้างหลังก็เป็นพี่จีซู อืม จะได้น้องลิซ่าไหมเหลืออีกสองหันไปก่อน ทางนี้ รวม อันนี้รวมอีกแล้ว เป็นอะไรอันนี้คือ gift card อะไรไม่รู้อ่ะ อ่ะ อันนี้รูปเดียว แต่ไม่รู้จะได้ใครไม่เห็นจริง รูปหนึ่ง หนังแชงจ้า ก็คือไม่ได้น้องลิซ่า เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ไม่ค่อยจะได้หรอกน้องลิซ่า ไม่ได้เมนตัวเองทุกอย่าง แต่เขาก็มีนี่ดีด้วยนะเนี่ย โฮโลแกรม อันนี้เป็นแบบว่า เนี่ยเป็นเหมือน เนี่ยเห็นปะ แล้วคนที่ว่ามันนานมากแล้วอะ คนอื่นก็คงเปิดไปนานมากแล้ว แต่ว่า อุ้ยมันมีซีดีด้วย เออ มันจะได้ซีดี เป็นซีดี ของชุดเพลง เดี๋ยวเปิดให้ดูคร่าวๆแล้ว อุ้ย คิดว่ามันติดอยู่ในเล่มนะ นี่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  ก็คือจึ้ง จึ้งเกินอะ ข้างในก็เป็นรูป ไม่เปิดที่ลิซ่าหรอ เปิดที่ลิซ่าจ้า นานๆน้องจะได้รับเกียรติเปิด โอเค ให้ดูแค่นี้แหละทุกคน เก็บ เก็บแล้ว นี่ Blackpink in your Korean นี่ มันเป็นเหมือนมีสอง book หรอหนึ่ง multi pen multi pen หรอ Pocket book role play เฮ้ย มี role play kit ด้วยหรอ Keyboard stick ด้วยหรอ แกะเลยอยากรู้ใช่ปะไหนๆจะเป็นติ่งก็ต้องให้สุดอะไรที่แบบว่าของแบล็คพิงค์ยังวางขายเราก็จะหาซื้อมาเรื่อยๆ ก็คือซับซ้อนเกิน แกะยากเกินแก จริงๆ แกะไปเลย โอ้โห โอ้โห ข้างบนก็มีให้เป็นไรเอ่ย แกะข้างล่าง โอ้โห เป็นปากกานะครับ อ๋อ อย่าเล่นเสียงดังลูก อันนี้เป็น multi pen sticker ก็แกะเหมือนกัน เพราะเราต้องแกะเลยข้างในก็เป็นฟิลสติกเกอร์ สติกเกอร์ นี่ อันนี้น่าจะเป็นโรเซ่นะ อันนี้ลิซ่า ไกลไปแล้ว โรเซ่กับลิซ่า เนี่ยจีซู เจนนี่ เจนนี่ไม่ชอบสีแดง แต่ชุดนี้ก็สีแดงนะ ไอ้เชเออนี่นี่นี่ แล้วก็เป็นปากกาอย่างหนึ่ง นี่คือเซตแรก ก็ยังให้แกะอีกนะทุกคนทุกคนดีมาก น่ารัก มีความน่ารัก จริง มันเยอะไปหมดอะ แบบหนึ่งนะทุกคน จะหาให้ อันนี้กันชื้น อันนี้คืออะไรไม่รู้ แต่อันเนี้ยคือที่แปะคีย์บอร์ด ที่แปะคีย์บอร์ดนะ ดูใกล้ๆอะ แต่ว่ามันจะเป็นภาษาเกาหลี มีทั้งสีดำ สีดำ แล้วก็สีชมพูนะ สีดำ แล้วก็สีชมพู เสร็จแล้วก็มีอันนี้ นี่คืออะไรไม่รู้ เขาเป็นภาษาเกาหลี แหวงนอก นี่คือเป็นภาษาเกาหลีหมดเลย อันนี้คืออะไร เป็น feel สมุดเหรอ คือให้เราเรียน ก็เป็นเหมือนให้เราเรียนอะเรียนภาษาเกาหลี เล่มแรก นี่เล่มสอง feel เรียน feel ไร feel แบบเก่งเกาหลีไปเลย ต้องพูดเยอะ เปิดยังไงเนี่ย มันเปิดยาก แกะไปเลยจ้ะ จบจบ แต่นี้น่ารักนะ เนี่ยทุกคน เป็นเหมือน feel แบบตั้งๆ แล้วก็คือสามารถแต่งตัว แต่งตัวอันนี้ของพี่จีซู นี่ของพี่เจนนี่ นี่โรเซ่ แล้วก็ของลิซ่า อันนี้ของบลิง แล้วนี่ก็เป็นแบบ คล้ายๆอะไรวะ คล้ายๆที่ว่าเราซื้อแล้วก็ของเด็กมาซื้อแล้วก็ ตั้งประกอบให้เป็นบ้านแล้วเป็นโมเดลเป็นตั้ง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 แบบเนี้ย feel นั้น เช ทำอะไรอะ เดี๋ยวเถอะ นี่คืออะไร นี่คือเป็นแบบ เป็นห้องเหรอ feel แบบเป็นบ้านอย่างเงี้ยเหรอ แล้วนึง เนี่ยเหรอเหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ยเนี่ยไง feel แบบเนี้ย โอ้ย ที่อื่น ไปเถอะ นี่ feel นี้ feel เนี้ยก็จะมีหลายๆห้องฟองฟอง แมวกวนนะทุกคน แต่ว่าจะไม่ทำหรอกเก็บไว้ ไว้แบบว่าว่างจริงๆหรือว่ามีใครอยากดูแบบเต็มๆจริงๆก็เดี๋ยวจะแกะให้ดูอันนี้คือจะมาแกะให้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง ลองฟัง นี่ แกะได้ปะดูก่อนใช่ไหม นี่ไง นี่จะ เป็นที่ชาร์จเหรอ ชอบแกะแปลกๆนะคน เป็นที่ชาร์จแหละคงเป็นที่ชาร์จ เพราะมันเป็นไว้เรียนไง feel นั้น ลองดูเปิดติดไหม เอ้ยน่ารักมากเอาใหม่ปิดก่อน
여러분
ให้ทุกคนฟังใหม่นะ เออดีอ่ะแล้วถ้าตอนเราปิดมันก็จะเป็นอีกอีกคำหนึ่ง
여 러분
แต่ว่าอะไรไม่รู้ เอาใหม่
블링크
แล้วเราจะเรียนยังไงอย่างเงี้ย ทุกคนคือเราไม่รู้ว่าเราจะต้องเรียนยังไงเว้ย อย่างนี้หรอเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ ทำยังไงเราลองดูก่อน
안녕 블링크 로제예요. 우리 블링크가 한국어를 배운다니 정말 기쁜데요. 한국어 공부 열심히 해서 우리 더 자주 만나요. 블링크 화이팅!
อ่าทุกคนน่ารักมาก ชอบอ่ะอันนี้ของลิซ่า
안녕하세요, 블링크 리사예요. 우리 블링크 한국어 공부할 준비 됐죠?
블링크가 한국어를 공부한다니 정말 자랑스러워요. 블링크 힘내요.
เจนลิซ่าน่ารักมากยอมรับยอมรับเราฟังเจนนี่
안녕하세요, 블링크 제니예요. 저와 함께 신나는 한국어 공부, 블링크 여러분 준비됐나요? 제가 응원할게요. 블링크 화이팅!
น่ารักว่ะ
안녕하세요, 블링크 지수예요. 한국어를 배우는 우리 블링크 정말 멋져요. 제가 많이 응원하고 있을게요. 블링크 화이팅!
ฟิตติ้งเจนพี่จีซูบอกให้เราสู้นะ บทเรียนแรกของเราก็คือจะลองดูว่าต้องใช้ได้หรอ
칠 주
โหปากกาเขารู้ได้ไงวะ
일 과 나 이 과 너도 할 수 있어.
โอ้โห ยากเลย
이 과 너도 할 수 있어.
อืม เราไม่เข้าใจเป็นภาษาเกาหลี เข้าใจ feel ไหมว่าเราไม่เข้าใจสมมติอ่ะอันนี้คร่าวๆนะ เดี๋ยวเราจะพอละ ถ้าว่าใครอยากดูเต็มๆก็เดี๋ยวมาทำให้ดู
영,
ยองอะไรไหม
영, 공,
ยองคุง
일,
อี
이, 이,
อี
삼,
ซัม
사,
ซาไป
오,
โอ
육,
ยุ
육,
ยุ
칠,
ชื่อ
팔,
ห้
구,
คู
십,
สิบ
십일.
สิบพูดยากว่ะมันเหมือนกันหมดเลยอ่ะไม่คล้ายๆอ่ะอันนี้คืออะไรจีซู birthday เหรออ่ะ
지수 생일
จีซูซิง
일월 삼일.
ยากว่ะหาดูเจหาลิซ่าก่อน
리사 생일
ลิซ่าซิงยี่สิบเจ็ดต้องตอบว่าอะไร
삼월 이십칠일.
Summer summer
이. 리사 생 삼월 이십 삼월 이십칠일.
Choose another language.
ยากเลย
구백 원, 구백 원.
คูเบ้กว่าไอศกรีมไอศกรีมมีเพลงให้ฟังไหมได้ฟังเพลงทุกคนยากยากมาก ถ้าเราจะเริ่มเรียนต้องเริ่มเรียนเรื่องไหนอ๋อเรียน book สองเราเลยไม่รู้เรื่องไงเข้า book หนึ่งโหงงเลยเหมือนเริ่มเรียนแล้วเราต้องเริ่มเรียนจากสติกเกอร์เขาก็จะแนะนำนะนี่ให้เรียนตัวสอนเนาะ Introduction to the Korean language Simple complex โอ้โหเขาบอกเลย V O
Choose another language.
오,
O
오,
O
아,
R
와,
ว่า
크,
คือ
제,
เช่
휘.
โอ้ยแมวแมวกวนนะทุกคนแต่เราจะพอแล้วแหละเราจะจบแค่ตรงนี้นะ เพราะว่าใครจะดูเต็มก็ให้ดูอะไรก่อน ให้เราเรียนภาษาเกาหลีเราจะเรียนได้ไหมอยากฟังเสียงพี่ลิซ่าอีกรอบหนึ่งค่ะของลิซ่าก่อนนะพี่ลิซ่าเสียงน่ารักมาก ปิงกี้
Choose another language. Choose another language.
ยากไหมล่ะโอ้
한국의 전통 의상 한복.
ฮันบุลิซ่าลิซ่า
와, 블링크 너무 멋있어요.
ตอบว่าอะไรอะทุกคนตอบว่าอะไรดี
와, 블링크 너무 멋있어요.
<laughs> อ๋อเราก็จบการ
여러분
รีวิวแต่เพียงเท่านี้ เพราะว่าเราก็ไม่เข้าใจ เพราะเรา เดี๋ยวเดี๋ยวว่า ถ้าใครอยากให้มารีวิวเต็มๆ เฉพาะอันนี้ก็ ก็เดี๋ยวว่ากันเนาะ ก็เม้นมาละกัน แล้วนะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ฟอนด้วยนะคะ ฟอนก็จะหาอะไรที่เป็นเกี่ยวกับแบล็คพิงค์นั่นแหละ มาถ่ายนะ ก็พยายามจะลงแค่ แค่นี้แหละ เพราะว่าไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยทำ YouTube แหละ ส่วนมากจะไปอยู่ในอีก TikTok มากกว่า